สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เรามีกล่องนี้มารีวิวนะครับ Bandai SMP หรือ Shokugan Modeling Project นะครับ Gurren Lagann Drilling a Path Towards Tomorrow Set นะครับผม โอ้โห ชื่อโคตรยาวนะฮะ สำหรับเจ้ากล่องนี้นะครับผมก็จะเป็นหุ่นที่มาเสริมนะครับ เป็นตัวละครในเรื่องของ Gurren Lagann นะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะหรอกนะครับสำหรับ Gurren Lagann ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ แต่ว่าเพียงแค่ชอบตัวหุ่นเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพรีเมียม Bandai นะเป็น P Bandai นะครับของเอ่อเรื่อง Gurren Lagann นะครับผมเป็นหุ่นในซีรีส์ของ Shokugan Modeling Project นะครับ พานอกรายการพลานะครับมาที่ SMP หรือ Shokugan Modeling Project แล้วนะครับ ผมก็รู้สึกจะจะแวะบ่อยเหมือนกันนะสำหรับซีรีส์นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรีวิวเจ้ากล่องนี้กันนะครับ กล่องนี้นะครับ ผมจะย่อว่าอะไรดีล่ะ มันชื่อมันยาว Drilling a Path Toward Tomorrow Set เนี่ย ก็คืออ่ะไอ้สองตัวนี้แล้วกันนะครับไอ้สองตัวนี้นะครับ กล่องมันจะไม่ใหญ่นะฮะกล่องเพียงแค่ เท่าไหร่เองอะแป๊บหนึ่ง เนี่ยไม่สมราคาหรอกนะครับ แต่ก็อยากมารีวิวให้เพื่อนชมนะครับ กล่องก็อยู่ที่ประมาณสิบ สิบเซนเท่านั้นเองนะครับอ่าสิบเซนติเมตรสิบคูณ สิบคูณเจ็ดเซนติเมตรนะครับผมก็เล็กๆ แล้วก็ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็น เป็นปกติเลยของ Shokugan Modeling Project ก็คือจะเป็นกล่องกระดาษอย่างนี้มาเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ Shokugan Modeling Project นะครับ SMP Shokugan Modeling Project อะไรแบบนี้นะครับผม แต่มันจะมีกล่องที่เป็น box art จริงๆนะครับ ซ่อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับอของซีรีส์ SMP อย่างอันนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ นี่กล่องนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวหุ่นนะครับสำหรับกล่องนี้ก็จะเป็นตัวของเจ้าตัวเนี้ยชื่ออะไรไม่รู้นะครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยละกัน เป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ในกล่องนี้ก็จะได้สองตัวนะฮะก็คือเนี่ยสีน้องสีชมพูกับน้องสีเหลืองตัวนี้นะครับ แล้วก็ไอตัวสองตัวเนี้ยสามารถเอามาเล่นกับ นี่ Gurren Lagann ได้เป็น part เสริมนะครับผม นี่ด้านหน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะครับ box art นะ อืม Gurren Lagann แล้วก็ไอตัวเนี่ยชื่ออะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นตัวเอกตัวเด่นเหมือนกันนะนะครับ ดู box art คร่าวๆนะครับ กล่องไม่ใหญ่กล่องไม่ใหญ่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเจ้ากล่องนี้กันครับ อ่ะหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับก็จะได้ตามนี้เลยนะฮะในกล่องนี้ก็จะได้มีอยู่หุ่นสองตัวแล้วก็ part อาวุธเสริมต่างๆนะครับมาดูในส่วนคู่มือกันก่อนนะครับคู่มือจะมีมาให้สองแผ่นนะ นี่จะมีสองแผ่นแบบนี้นะครับเป็นแผ่นพับธรรมดาธรรมดาของเราเลยนะครับแล้วแผ่นแรกนะครับเขาก็จะเป็นแผ่นที่บอกว่าตัวอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้เอาไปใช้เล่นกับ Gurren Lagann ยังไงบ้างนะครับมันก็จะมีหุ่นอีกหนึ่งตัวนะที่เป็น Gurren Lagann นะครับก็จะมีอาวุธต่างๆของตัว Gurren Lagann นะครับผมแล้วก็ part ต่างๆ part เสริมต่างๆที่จะเอาไปเล่นกับตัวของ Gurren Lagann อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีบอกนะฮะสำหรับ คู่มือแผ่นแรกนะครับนี่อย่างเงี้ยนะครับ ชิ้นต่างๆไปเล่นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนคู่มืออีกแผ่นหนึ่งนะครับอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบ manual สำหรับคู่มือประกอบของหุ่นสองตัวนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นแผ่นพับแบบนี้นะครับก็ เออค่อนข้างไม่ลงทุนนะนะด้วย <laughs> สินค้าราคานี้นะครับพรีเมียม Bandai ราคา เออ ไม่อยากจะบอกเลยนะครับ สอง เอ็กซ์ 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 นะครับ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ประมาณนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะแพงหน่อยนะแต่ว่าอืม ด้วยความที่เป็น P-Bandai อะเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อุปกรณ์เสริมมันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูที่ตัวหุ่นนะครับอุปกรณ์เสริมว่ามันได้อะไรบ้างนะครับชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกจะเป็นตัวสว่านยักษ์นะครับผมอันนี้นะครับจะใช้ ติดที่มือของหุ่นตัวนี้ก็ได้นะครับหรือเอาไปใส่ที่ตัวของ Gurren Lagann ก็ได้นะครับก็จะเป็นอาวุธหลักของเขาที่เป็นสว่านแบบนี้เลยนะครับในเรื่องนะจากที่เห็นผ่านหูผ่านตามานะครับสำหรับตัว Gurren Lagann นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเป็นสองชิ้นประกบแบบนี้นะครับผมแต่ก็ค่อนข้างที่จะเนียนอยู่นะ เนี่ยมันจะมีรอยผ่ากลางอยู่อย่างนี้นะครับผมแต่ก็เป็น เอ่อ ผมมีความรู้สึกว่ามันมันมันทำดีขึ้นนะปกติอะถ้าเป็น งานของ เอส เอ็ม พี นะครับผมพลาสติกมันก็จะไม่ค่อยที่จะ ดีมากเท่าไหร่นะไม่ค่อยที่จะดีมากเท่าไหร่แต่แต่ตัวเนี้ยนะครับสองตัวเนี้ย ที่ประกอบมาเนี่ยคือเออค่อนข้างที่จะโอเคนะโอเคขึ้นนะครับ อืมอืม ชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้น่าจะเป็น backpack เรียกว่า backpack แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับหน้าตามันจะเป็นเหมือนหน้าคนนะนะมีตามีปากอะไรแบบนี้นะครับนี่ เหมือนเป็นห้องอะไรสักอย่างนะฮะ น่าจะเป็นเหมือนห้องคนขับหรือเปล่านะครับที่ไว้ใช้พักไว้ได้นะครับใช้พัก นักบินได้อะไรแบบนี้นะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีรูอยู่นะครับเราจะไปใช้ติดด้านหลังของตัว Gurren Lagann นะก็จะมีธงอยู่ด้วยนะครับชิ้นนี้จะมี part ที่ทำสีมาให้อยู่นะครับสำหรับ ซีรีส์ เอส เอ็ม พี นะก็จะมีบางส่วนที่เขาทำสีมาให้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะทำสีนะเป็นสีเงาๆนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ก็จะทำสกรีนสีมาให้ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Gurren Lagann นะครับตัวนี้ก็จะเป็นธงเนาะนะครับเออ อันนี้จะไปติดที่เป็น backpack ของตัว Gurren Lagann นะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับจะเป็นปีกนะจะเป็น part เสริมเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็จะไปติดด้านหลังได้ก็จะมีเดือยอยู่สี่เดือยเหมือนกันนะครับแล้วก็ลักษณะเขาคือจะมีหนามนี่สว่านตรงนี้นะครับเออปีกตัวนี้ก็จะมีจุดขยับประมาณนี้นะครับสามารถพับขึ้นพับลงได้ตามจุดขยับของเขาเนี่ยแหละนะนะครับเออเอาไปเล่นกับตัว Gurren Lagann ได้นะครับ อืม เนี่ยจากเนื้อสัมผัสจากที่ได้ประกอบนะครับก็ ค่อนข้างที่จะดีขึ้นเยอะนะสำหรับตัวพลาสติกของเขานะครับผมเออมันลื่นๆดีแล้วก็ แล้วก็เก็บรอยเกรดได้ไม่ยากนะครับก็ ก็ค่อนข้างโอเคขึ้นมาในระดับหนึ่งจากที่เคยประกอบตัวพวก Gear Fighter Dendo นะครับพวกเอ่อ เอส เอ็ม พี ที่เป็น Jetman อะไรพวกนั้นนะครับผมก็ ก็เหมือนจะดีขึ้นนะชุดนี้เหมือนจะดีขึ้นไม่รู้ว่าเป็นงานเก่าหรืองานใหม่กันแน่นะนะครับเออแต่มันดีขึ้นดีขึ้นนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นมือเสริมต่างๆนะครับเจ้ามือตัวนี้สีเหลืองๆตัวนี้นะครับก็จะเป็นของน้องตัวนี้เนี่ยของน้องตัวสีเหลืองๆเนี่ยนะครับผมแล้วก็อีกสองมือนะครับตัวนี้จะเป็นมือของ Gurren Lagann นะครับเพื่อจะเอามาไว้ถือไอ้ตัวเนี้ยนี่ ลักษณะของมันก็จะเป็น เป็นช่องเสียบอยู่แบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีตรงส่วนปลายก็จะเป็นแบบนี้แบบเนี้ยนะครับนี่อย่างเงี้ย เพื่อจะมาเสียบไว้ถือเป็นอาวุธโจมตีได้อย่างนี้นะครับผมเอออันนี้ก็จะเป็นส่วนของแว่นตาของเขานะที่อยู่ตรงหน้าอกสามารถเอามาเป็นอาวุธได้นะครับก็เอาไปไว้ใช้ให้ Gurren Lagann ถือได้เหมือนกันนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมเขาโอ้ยนะครับนี่อาวุธสองชิ้นนะครับที่มีมาให้นะฮะ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหุ่นกันก่อนนะครับ ตัวหุ่นก็จะได้น้องสองตัวนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะน่ารักอยู่นะครับ ผมค่อนข้างชอบหุ่นของทางด้าน Gurren Lagann นะก็เลยก็เลยเก็บนะครับมันมันก็แพงอยู่แหละแต่ว่าด้วยความที่จะต้องเก็บให้มันครบเซตอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมันก็ต้องซื้อนะนะครับเพื่อจะให้มันได้ให้มันได้ครบๆนะครับเอ่อถ้าคนที่ไปซื้อที่ประเทศญี่ปุ่นก็อาจจะอาจจะได้ราคาถูกนะเพราะว่าถ้าเป็น P-Bandai นะครับนำเข้าเข้ามาแบบนี้นะครับผมมันก็จะราคาสูงนะเนาะ นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูทีละตัวนะฮะตัวนี้ชื่อตัวอะไรไม่รู้นะครับแต่เป็นตัวเหลืองๆค่อนข้างชอบนะครับเป็นดีไซน์ที่แปลกหูแปลกตาดีเหมือนกันนะครับพลาสติก พลาสติกดีเลย คือคือดีกว่าที่เคยประกอบพวก Jetman นะครับ Jet Icarius อะไรแบบนี้หรือ Gear Fighter Dendo นี่ดีกว่ามากเลยนะครับผมแล้วก็มีการแบ่งสีแบ่งสรรมาอย่างดีเลยนะครับอย่างดวงตาตรงนี้นะครับมีการทำสีมาให้ด้วยนะครับ อืมส่วนการแยกสีก็ทำมาได้ดีนะครับแล้วก็สีสันมันไม่ค่อยได้เยอะด้วยนะตัวสีของตัว พื้นเบสของตัวหุ่นตัวนี้ก็คือเป็นสีเหลืองเนาะนะครับมันก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆที่ มีมาให้ประกอบเนี่ยก็คือไม่ไม่เยอะนะไม่เยอะนะครับสำหรับ เอส เอ็ม พี แต่ว่ามันจะกลายเป็นพรีเมียมแค่นั้นแหละนะครับเป็นพีบันไดมันก็เลยแพงนะครับแต่ชิ้นส่วนก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับการประกอบง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ประกบก็สนิทดีมากๆด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะ มีคุณภาพดีขึ้นนะนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นงานที่เป็นงานเก่าหรืองานใหม่กันแน่นะครับถ้าการประกอบคือจัดว่าโอเคนะครับส่วนด้านจุดขยับนะครับตรงไหล่ตรงนี้นะครับขยับได้นะนี่หมุนได้รอบเหมือนกันนะครับ อ่ามันจะเป็นจอยอย่างนี้สามารถควงได้ด้วยนะครับไม่ได้หมุนให้ได้ไม่ได้หมุนได้อย่างเดียวนะครับสามารถควงได้มันจะเป็นบอลจอยอยู่ข้างในนะครับ หมุนได้รอบนะตรงนี้นะครับตรงส่วนแขนตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็งอได้หมุนได้ปกตินะครับ จุดขยับคือ ก็ได้คุณภาพนะครับตามสไตล์ของ Super Mini Pla นะครับถือว่ามีจุดขยับเยอะเออไม่ใช่ Super Mini Pla สิเอ่อเป็น Shokugan Modeling Project นะครับ ตรงส่วนมือตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับเป็นมือแบนนะ อืมในส่วนของของกระโปรงนะครับตรงนี้ก็ขยับได้นะ กระโปรงตรงนี้นะครับซึ่งกระโปรงตรงส่วนกระโปรงข้างตรงนี้นะครับจะติดอยู่กับส่วนส่วนของขาเลยนะครับขาก็ งอได้นะครับงอได้อย่างลื่นๆเลยนะครับจุดขยับเขาดีนะผมว่าจุดขยับเขาลื่นดีแล้วก็ มันไม่ได้ง่อยอ่ะแต่มันลื่นมันขยับง่ายมันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะมันไม่ได้มีเสียงแอดแอดแอดฝืนๆนะ คือจุดขยับทำได้ดีนะครับด้านหลังก็จะมีสีชมพูหน่อยๆนะฮะ อืม หมดแล้วจุดขยับเออมีตรงปากเนี่ยตรงนี้ผมชอบนะปากตรงนี้สามารถขยับเป็นแบบนี้ได้นะครับอ่านี่แม่งยิ้มได้ด้วย <laughs> เออยังไงล่ะ เนี่ย ครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวแรกนะครับ วางน้องไว้ก่อนนะครับ การประกอบดี detail สวยลายร่องค่อนข้างโอเคนะ อืมคมดีคมดีนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นน้องสีชมพูอันนี้ผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันเขาจะมีตัว base มาให้เพราะว่าขาน้องยืนไม่ได้นะขาน้องจะเป็นแบบแหลมๆอย่างนี้นะครับเขาก็จะมี base มาให้ตรงนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับเป็น base action base เล็กๆขาตั้งตรงนี้นะครับ ก็มาเสียบ ตั้งแบบนี้ได้นะครับ ไอตัวน้องตัวนี้นะครับจะเป็นจะแปลงร่างเป็นอาวุธอีกทีสามารถแปลงร่างเป็นตัวหุ่นอย่างนี้ได้นะครับนี่เป็นตัวมีหน้าแบบนี้มียิ้มนะครับ นี่มีมือมีแขนมีขานะครับ แบบนี้ได้แล้วก็สามารถแปลงร่างนะครับเป็นอาวุธให้เจ้าตัวสีเหลืองๆได้หรือเอาไปให้ Gurren Lagann ถือได้เหมือนกันนะครับลักษณะการแปลงร่างก็คือเขาจะแปลงร่างเป็นโล่กลมๆนะครับให้เจ้าตัวนี้ถือนะครับเออลักษณะการแปลงร่างก็จะเป็นแบบนั้นนะครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นอาวุธได้ด้วยนะนี่นี่นี่ไอ้แหลมๆเนี่ยก็จะเป็นอาวุธให้ไอ้พวกนี้ถือได้ด้วยนะครับ จุดขยับก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับนี่อย่างนี้นะครับสามารถยืดออกมาได้ยืดออกมาได้อย่างนี้นะครับ จุดขยับเยอะนะครับเนื่องจากต้องเป็นหุ่นที่ต้องแปลงร่างหรือประกอบร่างอะไรแบบนี้นะครับก็จะทำให้ อ่ะมันมีจุดขยับเยอะตามไปด้วยนะครับ ขยับได้อย่างอิสระเลยนะครับ แล้วก็ไปประกอบอให้มันเป็นรูปแบบของอาวุธตามคู่มืออะไรประมาณนี้นะครับนี่หมุนได้ อย่างนี้นะครับ อืม เรียกได้ว่าจุดขยับเยอะนะครับ การประกอบก็ไม่ได้ยากนะ ไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรนะครับ ก็มีชิ้นส่วนแค่นิดหน่อยนะครับสำหรับ Shokugan Modeling Project ตัวนี้นะครับผม วันนี้ก็แวะมาเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาแวะนอกลายต่อเอ่อ งานเบาๆนะครับ เล็กๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปต่องานใหญ่ๆนะครับ พวก Master Grade หนึ่งต่อร้อยหรือว่างานจีนอะไรแบบนั้นนะครับ ผมก็พาแวะมาดูซะหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับ ด้านความสวยงามตัวนี้ผมค่อนข้างชอบอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหุ่นที่เราจะต้องเก็บให้ครบๆนะครับ แล้วก็ด้านการประกอบนะครับ การประกอบคือค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ ชิ้นส่วนไม่เยอะนะครับ การเก็บรอยเกตก็ทำได้ง่ายนะครับ เนื้อพลาสติกนี่คือพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับ ด้านจุดขยับต่างๆนะครับ ก็ขยับได้อย่างลื่นดีนะครับ ไหลลื่นไม่มีติดขัดอะไรนะครับเออมีการทำสีมาให้ด้วยบางส่วนนะครับ ก็จะเป็น รูปแบบปกตินะครับของ เอส เอ็ม พี นะครับ อ่ะทั้งสองตัวนี้ก็ ก็ถือว่าชอบถือว่าชอบ แต่ด้านความคุ้มค่านะครับ อบอกได้เลยนะครับ ตัวนี้แพง แพงจริงนะครับผมเพราะว่ามันเป็นพรีเมียม Bandai นะครับผมแต่ด้วยความที่เราอยากเก็บให้ครบนะครับ หรือว่า เราชอบนะครับ ความคุ้มค่ามันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคานะครับผมก็ คือเป็นของที่เราอยากได้หรือของที่เราชอบนะครับ ถ้าเรามีกำลังซื้อไหวก็โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มารีวิวกันเบาๆสักก่อนสำหรับ Shokugan Modeling Project นะครับผมใครที่กำลังเล่นลายนี้อยู่นะครับหรือกำลังตามเก็บไอ้พวกนี้อยู่นะครับก็ ขอให้มีความสุขนะครับในการประกอบก็แล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นะก็มารีวิวกันเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับตอนนี้ ก็ได้งาน ตัวใหม่เพิ่งเข้ามาสองตัวมั้งก็มีเทสเทียกับ ตัวอะไรอะกาเวนนะครับของ เอส เอ็น เอ เอ นะครับก็เดี๋ยวจะประกอบนะครับผมยังไงก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยละกันนะครับกด Subscribe ไว้นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าประกอบเสร็จเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะมาลงรีวิวให้เพื่อนๆชมกันละกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นาลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ